ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ได้เวลา เช้านี้นะคะ เริ่มที่นิเช้าปกติกับนิเช้าวีนะคะ ถ้าใครอยากได้หุ้น ต่างๆนะคะ ให้ ตามใน ให้เข้ากลุ่มนะคะ ทุกคนวางทุกหุ้นนะจะตั้งแต่เช้ายันบ่ายเลยนะคะ ตั้งแต่เช้ายันถึง ลาวสตาร์นะคะ นี้เราจะบอกใน YouTube กับในเฟซก็คือ นิกับนิจีนแล้วก็หั่งเท่านั้นนะคะ จินิจีนหั่งเท่านั้นนะคะ ถ้าใครอยากเข้าได้มากกว่านี้ก็ต้องเข้ากลุ่มนะทุกคน มีค่าใช้จ่ายแบบถูกมากนะทุกคน เป็นการแบบว่าให้ค่าปากกากระดาษแค่นั้นเองนะคะ ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะทุกคนเขาแนะนำให้เข้ากลุ่มนะคะ แล้วก็ได้หวยเร็วด้วยนะคะ นี่เช้าวีนะคะ นี่เช้าปกก็ไป01 0กับ1เท่านั้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ไปตามใบเลยนะคะ